ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอยู่บนหนทางที่เราได้เลือกไว้ให้แก่เจ้าแล้ว ไม่มีสิ่งใดเลยในชีวิตของเจ้า ที่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ชีวิตประจำวันของเจ้าดำเนินไปตามแผนการและในเวลาที่เราได้วางไว้ หลายคนมักปล่อยให้วันเวลาลื่นหลุดมือไป ทำให้พวกเขาใช้ชีวิตได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เขาหลบเลี่ยงการใช้ชีวิตกับปัจจุบัน ด้วยการกังวลถึงอนาคตและเฝ้าโหยหาถึงที่ที่ดีกว่าในเวลาที่ดีกว่า เขาลืมไปว่าตัวเองเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ภายใต้ความจำกัดของเวลาและสถานที่ และได้หลงลืมพระผู้สร้างของเขา ผู้ที่กำลังนำย่างเท้าของเขาในทุกๆวัน แต่สำหรับผู้ที่มีใจติดสนิทอยู่กับเรา ทุกๆนาทีของเขาจะมีชีวิตชีวาด้วยสง่าราศีของเรายิ่งเจ้าสนิทสนมกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เจ้าก็จะไม่มีเวลาให้กับความกลัดกลุ้มกังวลใจใดๆเลย ดังนั้น เจ้าจึงมีอิสระที่จะก้าวเดินไปในทางแห่งสันติสุขภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณของเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่ามีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายอาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือ เหตุฉะนั้นถ้าสิ่งเล็กน้อยยังทำไม่ได้ ท่านยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดสิบเก้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าส่องสว่างแก่คนทั้งหลายผู้อยู่ในที่มืด และในเงาแห่งความมรณา เพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข อาเมน ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
คลายเป็นรักที่ไม่จางหายไม่ทำลายให้ร้าวรานวันนี้ฉันได้พบคนรู้ใจที่มีรัก ให้กับคนไร้ค่าอย่างฉันรัก ที่หยิบยื่นให้ฉัน นั่นคือรักจากมิตรที่แท้จริง และวันนี้ฉันรู้จัก รักที่อยู่เพื่อการให้ รักที่ไม่อิจฉาไม่อวดตัวเหนือใครใคร สุขที่ได้รู้จัก รักที่เกิดขึ้นในหัวใจคือความรักของพระเยซู และวันนี้ฉันรู้จัก รักที่อยู่เพื่อการให้ รักที่ไม่อิจฉาไม่อวดตัวเหนือใครใคร สุขที่ได้รู้จัก รักที่เกิดขึ้นในหัวใจคือความรักของพระเยซู และวันนี้ฉันรู้จัก